สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Sonic Dash กันนะครับ ไปเล่นกันเลย โอเค เป็นเกม Sonic วิ่งตามถนนครับ เลื่อนไปทางซ้ายครับ เพื่อหลบซ้ายเลื่อนขึ้นบนเพื่อกระโดดครับผม เลื่อนลงล่างเพื่อกลิ้งลงไปหลบนะครับผม ก็กลิ้งเพื่อชนศัตรูครับผม เก็บ นกช่วย โดดแล้วก็ยิงปลานะครับมาไปครับลองเล่นดู เก็บเหรียญครับผม เหรียญ กดปุ่ม power เลยสุดยอด ไปครับ ก็ปิ้ว เรียบร้อยนี่คือการฝึกเล่นนะครับผม วิธีเล่นนะครับ ไปกันต่อ โอเคได้ดาวเพิ่มแล้วครับผม ไป ซ่อมแซมบ้านนะใช้100 เหรียญ ซ่อมแซมสิตรงนี้ปุ๊บสร้างเรือขึ้นมาเลย โอเคยังเหลืออีกหลายอันนะครับในการใช้ซ่อมนะครับโอเคปะ นี่ครับ ไปเล่นกันต่อครับไปวิ่ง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 นะครับ Sonic the Hedgehog ไปเลย โอ้เก็บพลังเก็บดาว โอ้โหเก็บดาวเก็บดาว ไปเก็บ ปูเหรอปูเหรอเฮ้ยอะไรน่ะ กล่องอะไรไม่แน่ใจ กิ้งไปโอ้ยกิ้งไม่โดนกิ้งช้าไปโดนชนเลยครับ ปึ๊บโอ้ได้แม่เหล็กมาครับได้เหล็กมา กิ้งชนปูไปเลย หลบหน่อยพระเอกมา หลบหน่อย หลบหน่อย กิ้งไปโอเค หลบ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  ปิ้วไปแล้วครับแรงกิ้งหมดนะอันนี้เลื่อนตามลูกศรนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้าย เลื่อนขวาโอเค เรียบร้อยไปครับ ปิ้วลงไปต่อครับผมเก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญกระโดดลบมา ชนปูไปเลยปิ้วกลาง ตรงกลางครับแล้วก็ ไปครับตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อย กระโดดปิ้วกระโดดหลบนะครับผม ไปครับ โดดเก็บของปิ้วได้แม่เหล็กมาแล้ว ได้แม่เหล็กมาแล้วว้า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 วได้อะไรอีกปิ้วได้แม่เหล็กเหมือนเดิมครับ สุดยอดสุดยอดไม่ต้องเลื่อนไปเก็บเหรียญเลยครับ ชนไปเลย นี่เป็นยังไง โอ้ยปูเต็มแล้วครับ โอ้ยปูปู ปู ไป โอ้โหสุดยอดครับเลื่อนลง ขึ้น เลื่อนซ้าย เลื่อนขวานั่นแน่ ไปต่อครับ เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญ สไลด์ลง เก็บ คูณ2กระโดดหลบ เก็บเหรียญ เลื่อนลง กระโดดขึ้นไปเก็บของก่อน เลื่อนลงได้มาเหล็กมา ลบลบ ชนไปเลย เฮ้ยลบ เกือบโดนครับโดน กลิ้งไปเลยกลิ้งชนไปเลย ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยยิงปลายิงปลายิงปลา นี่แน่ชนไปเลยครับสุดยอดแม่เป็นไงครับได้มา 6,000 นะครับ เยี่ยมไป ไปกันต่อ ชนมันเลยโอ้ย โดนลบ ยิงปลายิงปลายิงปลาเรียบร้อย โอ้ยอะไรน่ะ เจอต่อเข้าให้แล้ว เล่นต่อกันนะครับเล่นต่อกด power เลย ไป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  กด power นั่นๆชนไปเลยมี power ไว้ทำไม นี่แน่ไปเลยครับสุดยอด จะถึงหมื่นไหม เลื่อนไปเลื่อนซ้ายเลื่อนขึ้น เลื่อนลงโอ้โหเมื่อกี้เหม่อไปนะครับข้ามไปอันหนึ่ง ไปครับไปต่อไปต่อโอ้โห โดด โอ้ย เอาใหม่ โดดต่อ ไปเลยไปเลย ลุยไปเลยครับ ลุยไปแล้วโอ้โหเรียบร้อย จบเกม แม่ เสียดายจริงเลย <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Sonic Dash นะครับโหลดได้ที่ Play Store แล้วก็ App Store ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ มาครับ ล็อกอินวันแรกได้เป็น100ครับผม โอเคไปต่อ ไปซ่อมแซม สิ่งที่เหลือกันกว่า ดูสิมีให้ซ่อมไหม โอเค มีให้สร้างเยอะเลยครับสร้างเลย ว้า โอเคไปครับตรงไหนอีก สร้างตรงนี้สิ สร้างเลยนี่ ได้พวงมาลัยมาแล้วนี่สร้างบ้านให้นก อยู่สิโอ้โหสุดยอดสวยงามสร้างตรงนี้โอ้โหมีไม่พอครับ level up แล้วครับอ๋อ level up นี่เอง สร้างเลยสร้างกระต๊อบข้างบนมาฟรีๆถ้าอยากได้ฟรีก็ต้องดูอยู่นะครับผม สร้างอีกสร้างอีก โอ้โหสร้างอะไรสร้างขึ้นมาอีกหลังหนึ่งครับโอ้โห เรียบร้อยครับเราก็ต้องไปเล่นต่อครับเพื่อเก็บสะสมคะแนนนะครับผม ไป โอเค ไปครับ ปิ้ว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  กลิ้งเลยกลิ้งเลย ปิ้ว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  หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย หลบหน่อย เอ้ยโดนละกระโดดหลบ เก็บเหรียญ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  หลบ ลบ ลบมาแล้วไป banking bonus นะครับ banking bonus เดินซ้าย เดินลง เดินขึ้น เดินขวาเรียบร้อยเป็นไง ไปครับไปกันต่อ อีนั่นอะไรเอ่ยรถ ไปครับ 1,500 เมตรแล้ว โอ้ไปเก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญ ไปต่อครับไปกันต่อไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โห โอ้ไม่ได้เหรียญเลยสักอัน โอ้ แอล <laughs> ไม่ได้เหรียญเลยครับ มาต่อกัน มาต่อนั่นอะไรจิ๊กซอว์โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วโดนหลอกหรือเปล่า โดนหลอกหรือเปล่า โอ้ยแม่เด็กอย่างนี้โดดไปเลย พุ่งไปเลยโซนิก ลงขึ้น ซ้าย ขวาไปเลยครับ สุดยอดเก็บเหรียญต่อ ไปกระโดดข้ามบล็อก ลบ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  ไปครับลบ สุดยอดนั่นอะไรเฮ้ยมีบอสนะครับบอสไป attack แล้ว บอสมาแล้วโอ้ย สู้กับบอสหน่อยครับสู้กับบอสยังไง สู้บอสยังไงไหนดูสิ โอ้ยลบลบลบหน่อย ลบหน่อยลบหน่อย ลบหน่อยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยลบลบโอ้โหลบไม่ทันครับผมโอ้ย ใหม่เอาใหม่เล่นใหม่เจอบอสใหม่ มา โอ้ยไม่โดน ลบโอ้ยโดนซะงั้น ว้ายยากจัง เอาไหม ไปแล้วไปแล้ว มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลบลบลบ ลบ ลบ ลบครับลบ นี่ครับหลบตามนี้ก็พอแล้วเอ้ย เอ้ยทำไง โอ้โหผ่านแล้วครับเอ้ยกระโดดไปข้ามเลย ครับไหลนี่แน่ยิงมันยิงมัน fail ทั้งนั้น fail ครับเจอบอส fail เลยว้าย ไปต่อ โอ้โหบินได้ด้วยเหรอ ลงไปไปต่อ ตุ้ม โอ้ power ไปเลย โอ้โหบ้าคลั่งแล้วบ้าคลั่งแล้ว บ้าคลั่งแล้วไปต่อโอ้โห โอ้โหเอ้ยโอ้โห ด่านมันยากขึ้นมากเลยครับผม โอ้โห โอ้โหยากครับ ต้องลองมาเล่นกันดูนะครับเกม Sonic Dash นะครับผมไปโหลดกันได้ที่ Play Store แล้วก็ App Store นะครับผม เป็นยังไงล่ะ ขึ้นมาอยู่ที่15มีของขวัญที่2อันนะกดดูสิ เก็บเลย เก็บต่อ โอเคสปินดูสิ ของฟรีให้ไหม ปุ๊บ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  ได้อะไรเอ่ยได้เพชรมา50อันนะครับผม โอเค เรียบร้อยเก็บไว้ ไป ต่อเติมบ้าน เปิด เรียบร้อยแน่ เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วสุดยอดครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Sonic Dash นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ